เผยโฉม HONOR Magic V3 สีส้มอิฐ โชว์ดีไซน์กล้องหลังอลังการ พร้อมความบางที่มากกว่าเดิม ก่อนหน้านี้ทาง Honor ได้ประกาศจัดงานเตรียมเปิดตัว HONOR Magic V3 รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆที่จีน ในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ครับ ซึ่งหลังจากการประกาศวันเปิดตัวไม่นาน ก็ได้เผยโฉมตัวเครื่องผ่านทีเซอร์แรกออกมาแล้วครับ โดยเราจะเห็นถึงดีไซน์ตัวเครื่องในสีส้มอิฐ พร้อมฝาหลังหนังวีแกน ตัดกับกรอบเครื่องสีทองได้อย่างลงตัวครับ และที่เด่นๆเลยก็คือโมดูลกล้องหลังวงกลม พร้อมกรอบแปดเหลี่ยม คล้ายกับตอน HONOR Magic 6 Pro ซึ่งภายในจะมีกล้องหลังวางกันอยู่ 3 ตัวทั้งกล้อง
มี
periscope อยู่ด้านบนสุดครับ ส่วนจุดเด่นอีกอย่างของ HONOR Magic V3 ก็คือ เรื่องความบางที่รอบนี้โชว์ให้เห็นชัดๆเลยครับว่าบางลงจากรุ่นก่อนได้อีกด้วยครับ คาดว่าสเปคของ HONOR Magic V3 จะใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 ให้แรมเริ่มต้น 16 กิก ส่วนสเปคอื่นๆเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ